วันนี้อยู่กับพระ 25 พุทธศตวรรษนะครับสำหรับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์สะสมของผมเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ พระ 25 พุทธศตวรรษเนี่ยมีการจัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกมาตั้งแต่ปี 2500 นะครับ ปลุกเสกโดยเกจิ 108 รูป ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ตรงเสาชิงช้ากรุงเทพมหานครนะครับ เกจิดังๆ ก็ยกตัวอย่างเช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก พ่อลุงวัดท่ากระบือ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ อันนี้แค่ตัวอย่างเท่านั้น ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่มากๆ แล้วก็ในมือผมเนี่ยเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่ให้ชมหน้า ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ จมูกบี้มากบี้น้อย แล้วแต่สภาพพระ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยเท่าที่ทราบนะครับ จัดสร้างประมาณ2,400,000 กว่าองค์นะครับ ครับ ขอบคุณครับผม